มารู้จักรถ Civic FE นะครับ รถ mass ที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยว่ามีแนวทางการแต่งรถรุ่นนี้แบบไหนบ้างกับP2013กันครับ โอเคครับ เรามาอยู่ช่วงโหนกเจาะลึกนะครับ กับรถ Civic FE นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงว่ารถคันนี้นะครับ แต่ก่อนติดแม็กขอบ 16 17 กันมานะครับ เดี๋ยวนี้รถ Civic FE มันติดขอบ 17 กับขอบ 18 ออกมาจากศูนย์แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้จักกันก่อนคือล้อเดิมมาเป็นขอบ 18 อย่างคันนี้นะครับ ล้อเดิมเป็น 18 ยางติดมาเป็นมิชลินแล้วนะครับ หมายความว่าของเดิมมาแม่งโคตรดีอยู่แล้ว ใครไปถอดออกเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าค่อนข้างต้องคิดดีๆนะครับ ถ้าคุณอยากให้รถนุ่มขึ้น คุณอาจจะเปลี่ยนยางเป็นสเปคที่ยางหนาขึ้น ถ้าคุณอยากให้รถเปลี่ยนล้อให้เบาลง เปลี่ยนล้อได้เลย ใส่ยางตัวเดิมก็สามารถทำได้ ฉะนั้น Civic FE รุ่นนี้อาจจะไม่เหมือนรุ่นเก่าครับ เพราะเขาแก้ความสวยงามมาให้จากเดิมที่สวยอยู่แล้ว เราสามารถทำให้มันสวยขึ้นได้ ล้อเดิมติดรถขอบ 18 เป็นล้อ casting เราสามารถเปลี่ยนเป็นล้อ Flowforming ในราคา 28,000 เช่นล้อเวกล้อ NK หรือว่าตระกูลล้อ LW ทุกตัวที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับกับการสำหรับคนที่รู้สึกว่า 18 มันเล็กเกินไปยุคใหม่ไปขอบ 19 ได้แล้ว เราสามารถไปซื้อล้อขอบ 19 turn ของเก่าได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นแนวทางของการแต่งรถรุ่นนี้มันก็ต้องมาตอบโจทย์ว่ารถรุ่นนี้มันมีระบบการแต่งรถที่เยอะ Civic FE รุ่นนี้สามารถใส่แม็กขอบ 20 ก็สวยแล้วก็เท่ได้ในตัวเดียวกัน ต้องบอกตรงๆว่าเป็นรถกระแสนิยมที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยแล้วแหละนะครับตัวนี้ เรื่องล้อแม็กผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมี point อยู่ในใจอยู่แล้ว โช้คอัพวันนี้ต้องบอกตรงว่าโช้คโหลด monotube เริ่มต้น 18,900 ปลายทางสุด Rsr แบบคันนี้ 65,000 บาท และถ้าเป็น twin tube มีตั้งแต่โช้คราคา 20,000 กว่าบาทในตัวไม่โหลด จนยาวไปถึงตัวแพงที่สุด 70,000 กว่าบาทในตัวโหลด ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกรักความเร็วเล่น monotube รักความนุ่มสบายเล่น twin tube สองโจทย์นี้ตอบโจทย์เรื่องระบบช่วงล่าง คุณต่อยอดได้เรื่องระบบเบรกได้เลย ล้อยางเราพูดไปแล้ว โช้คเราพูดไปแล้ว เรื่องเบรกที่สำคัญที่สุด เบรกไล่ OEM TRW Dexel มีให้หมดทุกอย่างสำหรับคนที่ต้องการอัปเกรดรถในการกลุ่ม OEM กับการในกลุ่มที่คนต้องการแต่งรถ เบรกซิ่ง ปั๊มซิ่ง Cayenne ปั๊มซิ่ง D2 ปั๊มซิ่ง เอนเลด monoblock twin block Brembo แท้ตรงรุ่น ที่นี่มีพร้อมให้คุณทุกอย่างอยู่ที่คุณเลือกว่าคุณให้ความสำคัญกับจุดไหนมากกว่ากัน อันนี้คือแนวทางผมนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกตรงว่าแนวทางผม Civic FE ควรเลือกล้อให้ตรงสเปคสำหรับผมรุ่นนี้ถ้าให้ผมเชียร์ใส่ขอบ 19 สวยที่สุด โช้คถ้าขับไม่เกิน 200 ผมแนะนำเล่น twin tube ซะ อย่าไปเล่นกับ monotube ชุดกันโคลงพวกนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับรถรุ่นนี้เยอะนะครับ ใส่เบรกคู่หน้า ตอบโจทย์หลังไม่ต้องใส่ก็ได้ อยากเต็มคาราเบลก็ใส่หน้าหลังไปไม่ได้ติดปัญหาอะไร ท่อปัจจุบันรุ่นนี้นะครับ มีแบรนด์ HKS มี Pro Dagger นะครับ แล้วก็มี JTC ใครรักค่ายไหนก็ไปค่ายนั้นได้เลยนะครับกรองอากาศตอนนี้ปัจจุบันมีแต่กรอง BMC ขายนะครับในราคา 3,000 กว่าบาทตอบโจทย์ได้ แคมเบอร์ด้านหลังควรใส่นะครับ เพราะถ้าไม่ใส่ยางแม่งจะกินด้านใน คันเร่งไฟฟ้าปัจจุบันแบรนด์ DTE ราคาค่าตัว 13,500 บาท อัตราการเร่งดี รถรุ่นนี้มันแรงอยู่แล้ว มันถึง 207 แน่นอน ถ้าต้นไม่พอก็เติมคันเร่งก็เพียงพอแล้ว รถไม่โทรมด้วย แนวทางการแต่งผมวันนี้อาจจะมีประมาณนี้ เพราะผมรู้สึกว่ารถรุ่นนี้ อยากวางแผนดีๆ ต้องได้รับการคุยที่ถูกต้อง ใครอยากได้คำแนะนำจากโหนกP2013ช่วงนี้ฮอตไลน์ 099-1010109 โทรมาได้คุยกับผมแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้P2013ด้วยนะครับ สวัสดีครับ